สามหมื่นวัดรุ่งเรืองทั่วไทย บุญแผ่ไปส่องใจทั่วไ
สวัสดีทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับสู่ร้านสะพานบุญนะคะ หมดเทศกาลเข้าพรรษาแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมเครื่องกฐินกันค่ะ ของที่ร้านมีเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาค่อยๆดูกันเลยนะคะ ขอเริ่มกันที่ผ้าไตรก่อนเลยนะคะ เพราะว่าผ้าไตรคือหัวใจหลักขององค์กฐินค่ะ ถ้าไม่มีผ้าไตรก็จัดกฐินไม่ได้นะคะ ส่วนอื่นที่นอกเหนือจากนี้เรียกว่าเป็นบริวารกฐินทั้งหมดเลยค่ะ มาดูกันที่ผ้าไตรก่อนนะคะ ราคาสินค้าผ้าไตรทุกแบบทุกรุ่นลงไว้ที่เว็บไซต์แล้วนะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ ราคาที่ร้านเนี่ยลงไว้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ทั้งร้านทุกชิ้นเลยค่ะ ผ้าไตรถ้าเป็นวัดป่าก็จะต้องถวายแบบนี้นะคะ เป็นผ้าขาวค่ะ แล้วก็มีสีย้อมจีวร มีกรรไกร มีเข็มด้ายนะคะ ส่วนสีเนี่ยจะมีรายละเอียดที่ปลีกย่อยนะคะ เช่นสีพระราชทาน หรือว่าสีแก่นบวร สีทอง สีวัดป่าต่างๆนะคะ แล้วก็มีน้ำยากันสีตกค่ะ เข็มด้าย ต่อไปวัดป่าอีกแบบนั่นก็คือแบบที่ตัดเป็นผ้าจีวรผ้าไตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องเอากรรไกรเข็มด้ายนะคะ เอาแต่สีย้อมผ้าอย่างเดียวค่ะ ต่อไปค่ะ ถ้าเป็นวัดทั่วไปนะคะ ก็ถวายแบบสำเร็จรูปได้เลยนะคะ สีที่นิยมก็คือสีพระราชทานคือสีนี้นั่นเองนะคะ ในส่วนของผ้าไตรนะคะ ก็มีตั้งแต่ราคาถูกนะคะ เก้าร้อย บาทนะคะ เป็นพวกโทเรค่ะ แพงขึ้นไปก็จะเป็นพวกโทเรอย่างดีหน่อยนะคะ พันกว่าบาท แล้วก็เป็นพวกมัสลินนะคะ ก็จะเนื้อนุ่มใส่สบายนะคะ ก็มีตั้งแต่พันกว่าบาท สองพัน กว่าบาท สามพัน กว่าบาท แล้วก็มีพวกเก้าขันก็มีสังคติสองชั้นก็มี พูดง่ายๆนะคะ มีตั้งแต่ เก้าร้อย บาทถึง สามสี่พัน แล้วแต่ระดับคุณภาพของสินค้า แล้วแต่งบประมาณลูกค้า ทางร้านเราจัดได้ทุกแบบเลยค่ะมาพูดถึงสีผ้าไตรบ้างนะคะ ผ้าไตรสีหลักๆของประเทศไทยคือสีพระราชทาน แต่จริงๆแล้วก็มีหลายสีนะคะ สีพระราช สีพระราชนิยม สีพระราชทาน ชื่อเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะ ต่อไปตัวอย่างสีทองค่ะ ลูกค้าบางคนเรียกเป็นสีส้มทอง หรือว่าสีเหลืองทองค่ะ ต่อไปเป็นสีวัดป่าค่ะ เรียกว่าสีแก่นบวรค่ะ ต่อไปเป็นสีกรักดำค่ะ และก็สีนี้กรักแดงนะคะ ท่านใดสนใจสินค้าทักกันล่วงหน้านะคะ ผ้าไตรมีหลายสีหลายแบบหลายขนาดนะคะ เพื่อความชัวร์เนี่ยบางทีมาหน้าร้านเดี๋ยวไม่ตรงสเปคลูกค้านะคะ สั่งกันล่วงหน้าไว้ก่อนก็ดีค่ะ มาตรฐานของผ้าไตรนะคะ ก็จะเป็นขนาดเมตรเก้าสิบนะคะ หรือว่า หนึ่งจุดเก้า ค่ะ ถ้าอ้วนสูงใหญ่หน่อยนะคะ ก็เป็น สอง เมตร แล้วก็ สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง ตามนั้นไปนะคะ ผ้าที่ดีก็จะเป็นผ้ามัสลินนะคะ ผ้าราคาถูกหน่อยก็จะเป็นพวกผ้าโทเรค่ะ ในส่วนของรายละเอียดผ้าไตรนะคะ ก็จะมีประเภทผ้าไตรห้าขันธรรมดานะคะ พวกห้าขันชั้นเดียว เก้าขันชั้นเดียว แล้วก็เก้าขันสังคติสองชั้นนะคะ สามารถดูเพิ่มเติมที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ หมดหัวข้อผ้าไตรแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูหัวข้ออื่นๆของเครื่องกฐินกันค่ะ สัญลักษณ์ของจัดกฐินนะคะ ก็จะมีธงมัจฉาจระเข้เต่าตะขาบสี่รูปนี้นะคะ แต่บางคนก็อาจจะฉบับย่อค่ะ เหลือแค่มัจฉาจระเข้ก็ได้ค่ะ มีหลายรุ่นหลายราคาดูเพิ่มเติมที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ ต่อไปเทียนปาติโมกค่ะ เลือกได้หลายรุ่นหลายแบบเลยนะคะ มีทั้งแบบขี้ผึ้งแท้หรือว่าพาราฟินนะคะ สามารถดูเพิ่มเติมที่หน้าเว็บเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นพวกบริวารกฐินทั่วไปนะคะ เช่นงานปักชื่อตาลปัตร ย่าม สัปทน หมอนอิง อาสนะ ขาตั้งตาลปัตร แล้วก็เครื่องใช้ต่างๆสำหรับพระสงฆ์นะคะ อันนี้แล้วแต่ศรัทธาของแต่ละท่านเลยนะคะ ไม่ได้มีกฎเกณฑ์ตายตัวว่าจะต้องมีอะไรอะไรนะคะ แต่โดยรวมแล้วก็จะจัดแบบเครื่องบวชพระใหม่คล้ายๆกันค่ะ ท่านใดที่ต้องการปักชื่อตาลปัตรย่ามสัปทนหมอนอิงสี่อย่างนี้นะคะ สั่งล่วงหน้านะคะ ถ้ามาพร้อมๆกันช่วงใกล้เทศกาลกฐินเดี๋ยวปักไม่ทันนะคะ ถ้าไม่ปักชื่อส่วนใหญ่ก็ไม่มีปัญหาค่ะ สามารถรับสินค้านั้นไปได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถเลือกสีประจำวันเกิดของเจ้าภาพก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นสียอดนิยมนะคะ นั่นก็คือสีทองค่ะ แล้วก็สียอดนิยมอีกสีหนึ่งนะคะ นั่นก็คือสีขาวครีมค่ะ เพิ่มเติมจากนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์จิปาถะเครื่องใช้วัดต่างๆ สังฆทานนะคะ อันนี้แล้วแต่เลยนะคะว่าลูกค้าต้องการถวายอะไรค่ะ อีกอย่างหนึ่งงานสวยๆที่แนะนำสั่งล่วงหน้าก็ดีนะคะ นั่นก็คือครอบไตรหรือว่าดอกไม้คลุมไตรนั่นเองค่ะ มีหลายรุ่นหลายราคาให้ลูกค้าเลือกนะคะ การใช้งานครอบไตรก็คือวางลงไปบนพานแว่นฟ้านะคะ ก็จะเป็นการประดับประดานะคะสำหรับเพิ่มเติมความสวยงามของลูกค้าที่ซื้อผ้าไตรค่ะ แต่ถ้าเป็นวัดป่าก็จะไม่ได้นิยมแนวสวยงามเท่าไหร่ เน้นแนวเรียบง่ายนะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลือกค่ะ มีหลายแบบหลายรุ่นนะคะ มีทั้งแบบดอกรักธรรมดา หรือว่างานผ้าสวยๆ หรือเป็นพญานาค เป็นลูกปัดทอง เป็นพวกสีขาวครีมมินิมอล หรือว่าเป็นพวกดอกไม้สีสันต่างๆ ดอกบัวศิลปชีพ หรือว่างานจักสานเลือกได้ทุกแบบเลยนะคะ มีราคาทุกรุ่นเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ราคาสินค้าครอบไตรที่ราคาแตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับระดับความสวยงามและความยากง่ายในการผลิตสินค้าค่ะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นต้นกฐินนะคะ แล้วแต่เลยนะคะ มีหลายแบบหลายรุ่นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนกยุงกฐิน พญานาค เสมา ธรรมจักรนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกต้นโพกฐิน ร่มกฐิน มีหลายรุ่นหลายแบบหลายราคา ราคาทุกแบบลงที่เว็บไซต์ไว้แล้วนะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ ลูกค้าก็คำนวณงบประมาณตัวเองนะคะ ว่าจะเสียบเงินเท่าไหร่ แล้วก็แลกแบงค์มานะคะ แล้วก็ประดับได้เลย ในแต่ละแบบก็จะมีวิธีการประดับเงินที่แตกต่างกันไปค่ะ มีทั้งแบบเสียบเงินบนไม้ก่อนแล้วค่อยปักที่ต้นกฐินนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบที่แขวนเงินเข้าไปนะคะ โดยติดกับตัวคลิปหนีบกระดาษนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกร่มตุงก็เสียบเงินเข้าไปได้เลยนะคะ มีหลายแบบหลายรุ่น ดูรายละเอียดที่หน้าเว็บได้เลยนะคะ ร้านสะพานบุญรามอินทราเปิดจันทร์ถึงเสาร์ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ร้านเราหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ มีบริการจัดส่งด้วยรถ Lala Move และก็สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดมีบริการส่ง EMS นะคะ ราคาสินค้าไม่รวมค่าจัดส่งค่ะ ราคาทั้งร้านทุกชิ้นดูที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลย การสั่งซื้อหรือสอบถามทักกันที่ไลน์ร้านสะกดตามนี้นะคะ แอทสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้าค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอจากร้านเรานะคะ ปิดท้ายด้วยต้นกฐินสวยๆนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ฉันข้ามเวลาเพื่อมาพบเธอข้ามเวลาเพื่อมารักกันข้ามคืนวันที่มีแต่ความหนาวมาเพื่อเธอขอบคุณที่รอฉันอยู่จะนานแค่ไหนก็เจอขอบคุณในสิ่งที่เธอมอบให้กัน